นั่งท่าแม่บ้าน แม่บ้านไปขายเครื่องอยู่อัน งานอันนั้น เขาจัดงาน เขาจัดงานอยู่ในเมืองเนาะ นั่นก็คืองานแบบ อ่า งานหารายได้ เสียงรถหน้าบ้านบ่ค่ำนี่เบิดคืนแหละ ช่วงนี้รถแล่นหลาย จนตีหนึ่งตีสองจึงหมดรถ เรือนไกลทางน่ะว่า คันไผบ่เลิงนี่นอนบ่หลับ ไผบ่ชินแล้วนอนบ่หลับนะบ้านข้อย เพราะเรือนติด เอ่อ ทางใหญ่เนาะ ติดถนนใหญ่ <coughs> นั่งเฮ็ดเวียกท่า ท่าแม่บ้านมา น้องทิพย์กับน้องเนยนอนละ นอนก่อนหมู่ สุขภาพก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายคลิปก็บ่ได้ไปซะ อยู่บ้านพักพื้นก่อน อยู่บ้านอยู่เรือนพักพื้นนั่นสุขภาพดียิ่งสิไปพี่น้อง ไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังปานพี่ปานน้องเบิ่ง ช่วงนี้ขอพักพื้นก่อน อยู่บ้านหารายได้เสริมเนาะ หารายได้เสริมก็ ยามกลางเว็นก็ซ่อมมอไซค์ จอดยาง ปะยางเนาะ ยามกลางคืนบ่ค่ำก็มาเรียนเฮ็ด เอ่อ มาเรียนนำอันโปรแกรม โปรแกรมอัดเพลง <coughs> ตอนนี้เรียนเฮ็ด มิดี้เนาะ เรียนเฮ็ดมิดี้ เรียนเฮ็ดดนตรีเนาะ ก็เพื่อหารายได้เพิ่มเข้าในครอบครัว ยามกลางเว็นก็ ซ่อมมอไซค์ ปะยาง ช่วงบ่ค่อยสบายบ่ค่ำนอนดึกพี่น้องเอ้ย มันนอนบ่หลับ ทั้งโรคกระเพาะทั้งโรคไซนัสรุมเร้าอยู่ ต้องได้พ่นยาตลอด ยามจมูกมันตันมาก็ต้องได้พ่นยา ฮะทักทายสบายดีเด้อ ยี่สิบเอ็ดท่านเนาะ ยี่สิบเอ็ดคน ทักทายอากาศหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวตั้งแต่มื้อ เอ่อ มื้อวานเนาะ เริ่มหนาวตั้งแต่มื้อวาน ตอนตีสอง ตีสองตีสามนี่อากาศเย็นขนาด อากาศเย็นจนหนาว ช่างต่อเรือไปทางใดเด้ต้องบ่เห็นหน้าบ่เห็นนั้นเข้ามาทักทายโดนล่ะ บ่เห็นหน้าเห็นตาโดนล่ะ บ่ครับกำลังเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย กำลังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะอันเฮ็ดเอ่อ นำโปรแกรมอัดเพลง หารายได้เสริมเข้าในครอบครัว ถ้าเราสิหาแต่ทางเดียวไปบ่รอดซุมื้อนี้พี่น้อง ก็ต้องได้หารายได้เสริม บ่คำเฮ็ดเพลงหนึ่งก็บ่แพงเนาะอัดเพลงหนึ่งก็มีแต่ อ่าแสน หรือว่าแสนห้าเนาะ แสนห้าก็ตกอยู่ประมาณ ประมาณสองร้อยบาท อัดต่อเพลงหนึ่ง ประมาณแสนห้า อ่ะทักทายเด้อเนาะ เป็นภาษาอังกฤษก็สิอ่านบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเนาะหรือว่าแม่นหยัง ภาษาอังกฤษ Hello บ่ ทักทายสบายดี หกเจ็ด สบายดีสบายดี Hello ยังรอท่าแม่บ้าน <coughs> โอ้เพิ่นเขียนอันนั้นได้เนาะ เขียนเป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อภาษาอังกฤษอ่านบ่ได้เด้อ ทักทายสบายดี สบายดีสบายดี สบายดียามค่ำคืนเนาะ อากาศหนาวแล้วพี่น้องอยู่ลาวเนี่ย อากาศเย็นแล้ว เริ่มเย็นตั้งแต่เมื่อวานเนาะ อากาศเย็นอากาศหนาวนะ ทำอะไรอ๋อกำลังทำงานครับ ผมกำลังเรียนตัดต่อเนาะศึกษาเพิ่มเติม นี่ก็คือเป็นอีก งานหนึ่งเนาะที่ว่าบ่คำหารายได้เสริม นั่นก็คืออัดเพลง พี่น้อง อัดเพลงหารายได้เสริม ยามกลางเว็นก็บ่คำก็สิเฮ็ดเอ่อซ่อมมอไซค์ เนาะ บัดนี้ยามว่างเวียกว่างงานเราก็ มันมีแต่ยามกลางคืนเนาะ ยามกลางคืนเราก็มาเรียน มาเรียนเฮ็ดเกี่ยวกับโปรแกรม มาศึกษาเนาะ ศึกษาการใช้งาน หรือว่าพัฒนาฝีมือเราให้มันดีขึ้นเนาะ <coughs> ได้ยินเสียงไหม ทักทายเด้อเนาะทักทาย ท่านที่เข้ามาใหม่เนาะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีคลิปลง บ่ค่อยมีคลิปลง บ่มีคลิปปันพี่ปันน้องเบิ่งเลย สุขภาพบ่ดีเนาะ <coughs> นั่นก็คือโรคประจำตัวบ่คำเป็นกระเพาะพี่น้อง เวลากินข้าวเข้าไปมันก็สิแน่น หายใจบ่ออก ตอนนี้กินข้าวอันสวยหรือว่าข้าวเจ้าตลอด ช่วงนี้สุขภาพบ่ดีไปทางไหนก็บ่ได้ โดยเฉพาะเวลาเราโดนฝุ่นเนาะ เวลาขับมอไซค์ไปมันโดนฝุ่นโดนหยังนี่ <coughs> ฝุ่นเข้าดังมันสิหายใจบ่ออกพี่น้อง อาการก็คล้ายๆคือกันกับเราเป็นหวัดเนาะมีน้ำมูกตันดังแบบนั้นโรคไซนัส ก็เลยบ่ได้ไปไสพักฟื้นตัวก่อน นะทักทายสบายดีหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ Hello Hello ทักทายก่อนนอนพี่น้อง ฝากความคิดฮอดคิดถึงเด้อเนาะไปหาพี่ๆน้องๆทางต่างประเทศ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคลิปลง ก็อาการดีขึ้นเนาะ อาการดีๆขึ้นแล้วก็ สิไปหาถ่ายคลิปหรือว่าไปหาตั้งแคมป์เนาะเก็บภาพบรรยากาศธรรมชาติให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ว่าช่วงนี้ก็ได้หยุดซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าอาการสุขภาพบ่ดี <coughs> บอกคำตัวได้ใช้อ่า น้ำเกลือเนาะ น้ำเกลือเราเวลาเราล้างจมูกล้างดังต้องได้ใช้ล้างมื้อหนึ่งนี่ มื้อละสองเทื่อเนาะ มื้อละสองครั้ง ต้องได้ล้างแล้วเราล้างฝุ่นล้างหยังออก เวลามัน ตันดังมาเราก็ บ่คำได้ใช้ยาตัวนี้พ่นเนาะ เวลาพ่นจมูกพ่นหยังบ่ซั้นมัน เราหายใจบ่ออก สุขภาพบ่ค่อยดีช่วงนั้นไปไสบ่ได้ ทักทายสบายดีพี่น้องทางต่างประเทศเนาะ ว่าสิเป็นทางมาเล เนาะ ทางมาเลทางสหรัฐ อ่า แล้วก็ทางพี่น้องทางแคนาดาเนาะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาทุกคน เนาะ ทางมาเลทางสิงคโปร์เนาะทางประเทศไทย แล้วก็พี่ๆน้องๆทาง เอ่อ ทางฝรั่งเศสเนาะทางแคนาดา ทักทายสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะ ฮักแพงคือเก่า คิดฮอดคิดถึงเนาะก็เลยมาไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีคลิปลงช่วงนี้ <coughs> มาทักทายก่อนนอน ช่วงนี้บ่มีคลิปลงเนาะ อ่าทักทายสบายดีเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ เอ่อ พี่น้องทางฝั่งไทยก็สิติดตามบ่คำหลายเนาะ ติดตามหลาย ทักทายสบายดีฮักแพงหมดซุผู้ซุคนเนาะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่า ประมาณ สี่ห้าวันเนาะ อ่าประมาณ สี่ห้า วันอาการของบ่คำดีดีขึ้นก็สิได้ไปต่อนะ ก็ได้สิสิสิได้ไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังปานพี่ปานน้องเบิ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ขอพักฟื้นตัวก่อน ขอพักฟื้นให้สุขภาพดีจั่งสิไปพี่น้อง อ่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ขอจบไลฟ์พี่น้องไง คิดฮอดคิดถึงหมดสุขุทุกคนเนาะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะอ่ะบ๊ายบายทุกคน